จะเข้าหรือจะออกก็จะพงเลย
โอ้โห
อ้าวแล้วมึงใครเนี่ย
เอ้า เทพประธาน
นี่เทพทาน
กูเทพประธาน
นี่อย่ามอง
เทพประธาน
เทพทานอย่ามองเป็นบิลลี่หรือตาโจแถวบ้าน
กูว่ามึงแย่แล้วไอ้นี่แย่กว่ามึงอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ใครเนี่ยเป็นใครเนี่ย
อ๋อนี่ใคร
กล้าถือได้ยังไงมาพูดกับเทพประธานอย่างนี้
ไอเอสมึงแต่งตัวอย่างนี้เหมือนตาโจปั่นกับล้อแถวบ้านกูอะ กูนึกออกแล้วไข่ว่าเออตาโจแน่เลย เออตาโจ ไอ้โจ
เห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้ไม่ได้ใช่
แม่งเหมือนจิ๊บหาย
เอามือก็พูดนาทีดิเอา ใครเนี่ย
ใครวะเอาได้ พระเจ้าอา
เออพระเจ้าอาเดชอุดมมะเนี่ย
พระเจ้าเดชอุดมลูกนี่ใครเนี่ย
โอ้โห เทพประธาน
เทพประธาน
เออ
อุ้ยทำไมผัวพวกลูกกูแก่จังวะ
อะไรวะลูกพี่
เนี่ยผมอยากแต่งอย่างแล้วให้เขาแต่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลูกถ้ามาแต่งงานใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วเทพราชมาหรือเปล่าลูกฮะ
เทพเทพราชป่วยมาไม่ได้
มาไม่ได้โอ้ยดีแล้วลูกไม่มาก็ดีแล้วไม่เป็นไรลูกนะแต่ถ้าอย่างนั้นแม่มึง
ใช่ เออ
เพคะ
ไปตามเจ้าสาวมาดูเจ้าสาวสิ
ไปตามเจ้าสาวมาเลยลูก
อ๋อเจ้าสาวแต่งตัวอยู่เนี่ย
กำลังแต่งตัวอยู่ลูกใจเย็น
เดี๋ยวรีบแต่งรีบกลับบ้านเลย
เจ้าสาว
เออนะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นลูก
รอเจ้าสาวหน่อยนะลูกนะ
เอ้ย
คืนนี้น้ำเพชรแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ
บอก บอกด้วยฝนตกแล้วรีบๆแต่ง
แต่งเป็นสาวญี่ปุ่น นี่ โอ้โห นางเอกคณะไหนจะกล้าแต่งเนื้อ
กระโปรงเปิดนะ
ลมมันแรงนะลูก
อ่ะมายังอ่ะ
นี่พวกท่าน
มายังเนี่ย
เรามาผิดเมืองปะเนี่ย
ทำไมวะ
นี่ไงเขาเกาหลีมาไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะลูกนะ โอ้โห
ไม่อยากแต่งนะเสด็จแม่
อีหนูทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะลูก
หนูจะไม่อยากแต่งนี่
ไม่แต่งไม่ได้แล้ว พร้อมแล้วใช่ไหมลูกนี่เอางี้นะเดี๋ยวพอเจอเจ้าบ่าวปุ๊บหนูยิ้มให้สวยๆเลยนะลูกนะ
จริงเหรอ
ไหนลองยิ้มสิลูกยิ้ม อีหนู ยิ้มอย่างนี้เลยเหรอลูก
ยิ้มอย่างนี้นั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นเข้าไปนะลูกนะยิ้มสวยๆนะลูกนะ ไปลูกไปลูก ค่อยๆเดินนะลูกนะเออ
มาแล้วลูกใคร
มาแล้วลูก
อันนี้ใครเนี่ย
เจ้าสาวไงลูกขวัญชนก
เอออย่างเงี้ยไม่เอา ใครเนี่ยเจ้าสาวเนี่ย
นี่ขวัญชนกลูก
โอ้โห อีเห็ดบอก ผมต้องอะไรเนี่ยเจ้าสาวเหรองั้นแต่งเลย
ยิ้มไม่ใช่ลูก
เห็ดเพาะเตอโจกูแล้ว
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้ราชบุตรเทพราชเดินทางมาถึงแล้ว เอาแล้วครับตัวใครตัวมันละเฮ้ย นี่ครับ พร้อมด้วยหน่วยอารักขา นี่ครับไปไหนมาไหนต้องมีหน่วยรักษาครับ
เฮ้ย ใครเนี่ย แต่งหน้าอะไรมึงเนี่ย กูถึงว่าเดินผ่านหมาเห่าให้เกลียวด้วย เห่ามึงใช่ไหม ไอ้นี่บ้าขำตัวเอง มึง มึงมาผิดงานแล้วเนี่ย มึงเข้าไปกับกูนะเขาวิ่งกันแตกตื่นทั้งเมืองแน่ เอางี้ ลูกพ่อรอนี่ก่อน เดี๋ยวออกมารับ แต่งหน้าเหมือนหมาจูเนาะ ปากเล็กจมูกรอนี่นะอย่าไปกัดใครเขาล่ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ ประดับธงปลิวสวัย ดูสวยสดงดงาม ที่นี่มีงานอะไรกัน เราถามว่ามีงานอะไรกัน
ถามใครลูก
แล้วเราเป็นใคร
อ้าว ถามถามนี่
ใช่
อ้าวทำอาไม่ได้ยังไงลูก
อา อาชื่อว่าอะไร
อ้าวทำอาไม่ได้ท่านแล้ว
ชื่อว่าอะไรเล่า อะไร
อาอาเด็กไงลูก
เดชอะไร เดชอะไร
อาเด็ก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 อุดรลูก
เดชอะไรเดชอะไร เดชอะไร เดชอะไร
อุดม
อุดม
อุดม อุดม
มีงานอะไรกัน
เออก็ก็งานแต่งไงลูก
งานแต่ง
งานแต่ง
ใครแต่งกับใคร
ขวัญชนกแต่งกับเทพประธานยังไงล่ะ
เทพประธานมาแต่งงานแล้ว มาถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
ดี เดี๋ยวเดชอุดมรอตรงนี้ก่อน หัวเราะทำไมยังไม่ได้ถามอะไรเลย หัวเราะล่า ชื่ออะไรเราอะ
ก็จำอา
อะไรเนี่ยชื่ออะไร
สีลูกสีลูกสีจ้ะ
สีเหรอสีอะไร
สี
สีอะไร
สีทับยาจ้ะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ อาสีวิกาไงลูก
ศรีวิกา
จ้ะ
เป็นอะไรกัน
เออเป็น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 เมียเด็กจ้ะ
อะไร เป็นเมียเดช
จ้ะ
ผัวเมียกันเหรอ ใครผัวใครเมีย
อ้าว ทำไมมึงพูดอย่างนี้อะ
ผมไม่รู้เราถามดู อเดชทำอะไร
อะไรล่ะเนี่ย
อีกแล้วรอดตัวไป รอตรงนี้ก่อน เอ๊ มีคนญี่ปุ่นอยู่นี่ด้วย เมืองอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ย กระดุ้ง ชื่ออะไรเราอ่ะ หันหน้ามาสิ หันหน้ามา โอ้โห งามโพดเลย ชื่ออะไร
เออชื่อ ชื่อขวัญเพคะ ขวัญขวัญ ขวัญขวัญนกขวัญขวัญจะนก
ขวัญอะไร ขวัญอะไร
นกขวัญนกอ่ะ
ขวัญนกนกอะไรอ่ะ
นก
นกอะไร
นกเขาสก
บ้าไปแล้ว ขวัญชนก ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน อยากเห็น เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น
ถวายบังคมเพคะ ลาวเฝ้าสวนแม่นบ่
โดยกระดอยเฮ้ เฮ้ย ใช่ที่ใช่ที่ไหนเรา เราเทพราช
บ่ใจก็บ่ใจเลย
คนที่ลูกแน่นะ
แน่
แน่ใจนะ
แน่
แน่นะ
แน่นิดนึง นิดเดียว
แน่นิดนึง
นิดเดียว
นั่นไฟหรืออะไรอ่ะ สวย รอตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์ด้วย
ค่ะ
อย่าไปไหนนะ
ไม่ไป
เป่าเรียกฝนเหรอ เออมึงลำไปก่อนกลัวรางวัลก่อนโอ้โหพัว พัวเกะกะเหลือเกิน
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
เออเป่าไปเป่าไปเป่าไป เฮ้ย ไม่ต้องลำ เออชอบ กูหาตั้งนาน โอ้ยเป่าปี่ดีว่ะ <laughs> ทีหลังก็หากินกับปี่นะ โอ้โห ปอดใหญ่มาก เฮ้ย เอานี่ใครเนี่ย
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
มึงมาทำไมเนี่ย
หน้าที่แล้วเหรอ
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
เป่าปี
เขามีคนเป่าแล้ว
ก็งานคืนเคง
คืน มึงรีบคืนเข้าไป
จัดงานพิธีการแต่งงานก็มโหรสพ
หมอและสอบไม่ต้องการ มึงเป็นใครเนี่ย ชื่ออะไร
เทพ